นายเบิ่งคิงเจ้าของแน่
คิงเจ้าของแน หนาว อุ๊ยมีคน อันนี้ด้วย คนอิหยังเกาะเพิ่น
ลาว
ลาวอยู่ติบ่แม่นมันเป็นภาษาของอั่น
ใช่ ภาษาลาว
แม่นอยู่บ่
เออ
เสียมาจั่งใดล่ะบัดนี้ สวัสดีพี่น้องป้องปายมาแล้ว20คน ฝากกดแชร์แหน่มาแล้วกำลังเบิ่งสายเลือดกตัญญูเลย <laughs> สายเลือดกตัญญู เบิ่งอันเก่าหรืออันใหม่ อันเก่าเพิ่นเจ้าเล่นไว้ดีดีเด้อย่าเปรียบเทียบกันเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่แม่สวัสดีครับ อะไรติดพระเอกแมน ไดโนเสาร์เสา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  ทางกรุงเทพบ่หนาวจ้า ขอนแก่น20องศามื้อนี้ ขอนแก่น20องศาครับ อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่ทับทิมเนตรสว่างสวัสดีครับพระเอกสวัสดีครับ
19แล้ว
19องศาบ่ ขอนแก่น19องศาแล้ว เบิ่งอันใหม่จ้า โอ้ยขอบคุณครับ สวัสดีบีบี อันบีบีเป็นอยู่ไสก็ฮึ เจ้าอยู่ไสก็อันบีบีนี่อันเห็นติดตามดีดีขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับอุบลลาโคตร ไหนไหน FC แม่นจักรพันธ์แสดงตัวในเร็วคอมเมนต์มาในเร็วคอมเมนต์มาในเร็ว สวัสดีทั้ง 3,900 คนครับผม แมนจา อ่านว่าหยังนะ จารุสิทธิ์ อ่านถูกบ่ นี่แหละบ่อยากอ่านภาษาอังกฤษยันเป็นพิมพ์นะกำไห้ <laughs> อยู่ ออกมากินข้าวอยู่หน้าหมู่บ้าน เบิ่งขุนแสงชัยไอ้แม่ง ปิดกลุ่มปิดอ๋อขอบคุณครับ ราชบุรีอ๋ออยู่ราชบุรีอยู่ราชบุรีเป็นคนไสครับเป็นคนไส บ่ได้ไปลำคิดฮอดเด้อจ้าครับผม โอ้ยมีคนคิดฮอดก็ดีใจแล้ว สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าพระเอกสวัสดีครับ น่ารักมากลูกโอ้ยขอบคุณครับผมสวัสดีครูหมวยอิงเตอร์นะครับสวัสดีสวัสดีครับดีครับดีครับ แต่เป็นคนขอนแก่นนั่นเป็นคนขอนแก่น มาแล้วจักบาทครับ
40 บาทจ้าแม่นไอแม่นบ่จ้า
<laughs>
<laughs> แม่นแม่น
แม่นบ่เป็นคนคือกันซื่อบ่
บ่แม่นข้อยเป็น FC อยู่ข้อยว่าสิทอดตั้งแต่อยู่ร้านแล้ว
<laughs>
คือว่าแถมเนี่ยล่ะ
นี่
เอาบ่ว่าจังใดเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิกินหมูกินไก่กินหยังเนาะ
เออ เอาเออ
ดีใจให้
นี่เด็กกำลังไลฟ์สดอยู่นี่
มีคนจำได้
จ้า
ขอบคุณครับ
ไปเรียกแม่แถมได้เลยเด้จ้า
<laughs> อยากกินมาล่าก็เลยออกมาทางนอก นี่ครับมาล่า อันนี้เป็นเห็ดนะครับ เขาสิบ่กินเนื้อ เพราะว่ากินเนื้อมันสิอ้วน <laughs> แต่ที่จริงกินวันคันในมื้อนี้ สวัสดีมาดาม ลูกตาล พระเอกแม่นหนาวบอล อากาศเย็นสบายครับ สวัสดีน้องมีน หลานสาวคนสวยของน้าแมน สวัสดีทั้ง55คนแล้วครับผม เว้ย <laughs> สวัสดีป้าป๋า
อะไร
ป้าป๋าเขาเพิ่ง ตาหวาน
ใคร
พ่อเป็นคนตาหวานตาใดพ่อเอ๊ะ
พ่อเอเต คือตาหวานทะเล
สิบอกว่ามื้อนี้คุณพ่อตาฮักมาก
คุณพ่อก็ใส่ชุดไดโนเสาร์คือกัน
คุณพ่อน่ะใส่ชุดไดโนเสาร์แต่ว่าลูกเอาไดโนเสาร์มาแปะหน้า เราจะมาในคอนเทนต์ไดโนเสาร์นะครับ วันนี้นะครับ เขาสิไลฟ์สดเมื่อไหร่ก็พ่อ
29
วันที่22สิฮอดพี่น้อง ทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับ สิเปิด ขายบัตร ผ่านโซเชียลของเราเนี่ยแหละครับ ให้พี่น้องสิได้เบิ่งความแปลกใหม่มิติใหม่ของระเบียบวาทศิลป์นะครับ สิเฮ็ดอิหยังก็เขาเอิ้น
ซีรีส์
ซีรีส์นะครับ ซีรีส์สั้น อยู่ไสอยู่ไส
ใคร
แล้วสิเว้าไปบ่เป็นเนาะ <laughs> ไปพ่อเขาเบิ่ง
อยู่หน้าหมู่บ้าน
พี่น้อง เอ๊ะภักดีระเบียบวาทศิลป์นี่มันผู้ใดเด้พี่น้องเนี่ย <laughs> พ่อข่อยเขามาเบิ่ง โอ้29แสดงแม่นครับ29
22ขายบัตร
29 แสดงแต่ว่าวันที่22ขายบัตรนะครับผม ฝาก FC ทุกๆคน เห็น บ่ว่าสิเป็นในเพจระเบียบวาทศิลป์นะครับ ในศิลปินของทีมงานระเบียบวาทศิลป์ก็ซอยกดแชร์กดไลค์ ฝากพี่น้องเป็นกระบอกข่าวบอกต่อกันไปเด้อพี่น้องเด้อระเบียบวาทศิลป์ มีมิติใหม่นะครับ คือสิแสดงซีรีส์เป็นซีรีส์พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องอาจสิบ่ทันเคยเห็น หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องเด้อห้ามพลาดงานนี้
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกแม่นอีหลีครั้งแรก มื้อคืนนี้ม่วนคักเนาะลูก <laughs> โอ๊ย ผู้ใดได้เบิ่งมื้อคืนนี้ ผู้ใดมื้อคืนได้เบิ่งอันระเบียบวาทะศิลป์ในเวทีเสียงอีสานมื้อคืนไปให้กำลังใจแม่นกน้อยนะครับทั้งอีพ่อหลอด แม่นกปีกเหล็ก แม่รับชมตลอด โอ้ยขอบคุณครับ ติดตามตลอดนะคะ จองตั๋ววันไหนได้บอก วันที่22นะครับ ซื้อบัตรที่ไหนลูก แม่อีแม่ละตีทั้งเพจระเบียบวาทะศิลป์นะครับเพิ่นสิเปิดขายบัตรวันที่22นะครับ แต่ว่าเริ่มแสดงวันที่29พี่น้อง
29
มันเป็นอิหยังนี่ว่า
ครั้งแรกเลย
แปลกใหม่อีหลีครั้งแรก และก็ใช้เวลาบ่โดนในศิลปินต้องแบบเฮ็ดการบ้านหนัก ก็คือท่องบทของแต่ละคน ต้องสิบอกว่าอิหยังมีเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่างพี่น้องคุ้มบัตรแค่198 บาทเท่านั้นเองวันที่22นะครับ ฝากพี่น้องไปกดแชร์กดไลค์เพจระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจด้วยเด้อพี่น้องเด้อแม่เบิ่งมาตลอดว่าซั่นโอ๊ยขอบคุณครับพระเอกคือน่าฮักแท้ขอบคุณครับ มักตอนพระเอกใส่วิ <laughs> เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยพี่น้องมีความสุขได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นพี่น้อง ได้เบิ่งช่วงนี้เรามาเบิ่งหน้าเวทีบ่ได้เนาะก็ต้องอิหยังที่แบบว่าไลฟ์สดเนาะพี่น้องไลฟ์สดตอนนี้มื้อนี้เฮ็ดให้พี่น้องแบบได้ม่วนได้ซื่นยอมเฮ็ดทุกอย่างอะยอมเฮ็ดทุกอย่าง จะฝากของไปกับพี่อังกอร์นะโอ๊ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่เบิ่งอยู่ลูกขอบคุณครับผม รับทราบจ้ะลูกอีแม่ขอบใจจ้ารอๆครับอีแม่และตีศรีชัยมูลทางอำเภอไชยวานอุดรธานีของเฮานะครับผมมื้อวานเราบ่มาหาลูกมาศูนย์แท้อิหยังคือบ่มา จะซื้อบัตรนะครับ บอกว่า J on Furniture จะซื้อบัตรนะครับ วันที่ 22 ซื้อทางเพจระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะครับ พี่น้อง ขอบคุณหัวใจนะครับ คุงหมวย มาล่า เป็นเห็ดอันนี้บ่เป็นเนื้อเดะนี่บ่เป็นเนื้อบ่เป็นหมู เป็นเห็ดนะครับ มาล่า บ่กินอีหลีติเนื้อเดียวๆป้าก้อม อาย่านอ้วนมานะ <laughs> กิน กินป้าก้อมกินคือเก่ากินคือเก่า แมนเป็นขวัญใจแม่ตลอดขอบคุณครับ ได้ยินแบบนี้แล้วชื่นใจ แม่อีแม่สอนอีแม่ว่ารออยากเบิ่งรอๆซั่นว่านะครับครับผม สวัสดีนะพี่น้องนะครับผมฝากกดติดตามเพจของแม่นำเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพจใหม่ บ่ใหม่ดอกเก่าแล้วล่ะจัก
ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่ง <laughs> บ่ค่อยได้ไลฟ์ ต่อไป อ่ะ สิ พยายามสิมาไลฟ์ทางเพจนี้ ให้พี่น้องสิได้ใกล้ชิดกับแม่นเนาะ มันคือจั่งสิบ่ห่างหายกัน แม่สิได้เบิ่งมื้อใดน้อคือเฮ็ดบ่เป็นลูก อีแม่
วันที่ 22
วันที่ 22วันที่22ในเพจระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ
เดี๋ยวเขาสิประกาศ ตอนนี้เขายังไม่ประกาศ
แม่กดเข้าไปแล้วแม่ก็กดเข้าไปในข้อความ นะครับเดี๋ยวเขาสิบอกกติกาดอกว่าให้โอนเงินเข้าไปในบัญชีนี้แล้วเขาเจ้าก็สิส่งลิงก์มาให้แล้วแม่ก็กดเข้าไป ได้เบิ่งแท้แน่นอนครับ ชอบทีมระเบียบวาทะศิลป์ทุกๆคนเลยจ้าช่วงตลกก็หัวเราะจน เจ็บท้องมากหลายโอ้ยขอบคุณครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วถามไทยเขามาได้นะครับพี่น้องชื่อว่าจังใดเป็น FC แม่นบ่หรือจังใดสามารถเว้าได้ เว้าออกมาพี่น้อง แม่ กะอยู่หนองบัวซ้อจ้าซั่นว่านั่นน่ะแม่ คำผายนะ แม่เห็นอยู่ตลาดบ้านเรือแต่บ่กล้าทักทักเลยเห็นแม่นอยู่ไสทักเลย ทักแม่นเลยครับผมทักเลย ไปก่อนบ่เว้านำเอ้าคือบ่เว้านำ คือสิบ่เว้านำบัดนี้ สวัสดีนะครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อฝากบอกต่อๆนะครับระเบียบวาทะศิลป์ เป็นมิติใหม่ของวงการหมอลำนะครับระเบียบวาทะศิลป์เฮ็ดซีรีส์หนังสั้นนะครับ เปิดขายบัตรอยู่ที่เพจระเบียบวาทะศิลป์ในวันที่22สิฮอดนี้นะครับ ออนแอร์วันที่29นะครับ29สิฮอดนะครับมีเวลาแค่22มีเวลาศิลปินมีเวลาท่องบทแค่8มื้อนะครับมันสิเป็นอิหยังที่มีน่าตื่นเต้น น่ารักเต้าแมนขอบคุณ <laughs> พี่แมนอยู่จังหวัดอะไรคะ เป็นคนจังหวัดชัยภูมิครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับสวัสดีแม่สมจิตพ้นเยี่ยมนะครับ แมนน่ารักทำตัวแบบกันเอง <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับ คนก็เลยว่าข้อยเป็นบ้า มากินข้าวอยู่หน้าหมู่บ้านนะครับมากินข้าว พ่อข่อยไปแล้วยังนี่ กดดันอยู่เด้อีพ่อเขามาเบิ่งนี่เฮ้ยเนาะ <laughs> ฝากติดกด ติดตามนะครับเฟซใหม่ของหัวหน้าระเบียบวาทะศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ ตะกี้เพิ่นใช้เฟซอวตารเล่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเปิดตัวแล้วเอ๊ะภักดีระเบียบวาทะศิลป์นะครับ เฟซอีพ่อ ระเบียบวาทะศิลป์ของเฮา สวัสดีจ้าสวัสดีครับเอกแมนขอเป็น FC ได้บ่จ้า ขอเป็น FC แล้วต้องเป็นตลอดเด้ บ่ว่าเป็นเข้าเดียวข้อหนึ่งแล้วเศร้าเด้ต้องเป็น FC แม่นตลอดไปนะ <laughs> บ่เล่นนะครับ ลืมบอก ซื้อพี่ ชื่อพี่วีจ้าพี่วี FC พี่แมน FC พี่แมนเป็นคน อุบลราชธานี สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลเป็นคนเว้าม่วน น้องไผ่อยู่อำนาจอ๋อสวัสดีน้องไผ่อยู่อำนาจเด้อ อยากได้ไดโนเสาร์ <laughs> สวัสดี หนาวก็มีอากาศเย็นสบาย สวัสดีจ้าชมจาก ลำพูนจ้าอู้ ภาคเหนือก็มาบัดนี้ สวัสดีเจ้า แม่น่ารัก สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อดีใจ เห็นพี่น้องเขามาทักทายเขามาเบิ่งนะครับ พี่น้องสามารถติดตามแม่นได้นะครับในเพจนี่แล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นแมนจักรพันธ์นะครับผมบางเทื่อมันก็ไลฟ์ในเพจในเฟซนะครับบางเทื่อก็ไลฟ์ในเพจนะครับผม ขอบคุณหัวใจนะคุณหมวยนะ มีผู้ใดแด่มารายงานตัวมาเดี๋ยวนี้มีผู้ใดแด่รายงานตัวมาเดี๋ยวนี้ หนาวบ่สว่า อากาศ20องศาเป็นจั่งใดทาง กรุงเทพเราหนาวบ่ น่ารักมากลุงแมนคิดฮอดว่าซั่นว่านะครับพี่แมนอายุเท่าไหร่อายุ33แล้วครับ เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว สวัสดีจ้าน้องแมนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คือพูดเก่งแท้น่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณครับ เอา ขอบคุณนะครับเอ้ยขอบคุณหัวใจแม่ราตรีพร้อมคิดฮอดแต่กอดบ่ได้ซั้นว่า <laughs> แม่เตือนทางสุรินทร์ของเรานะครับผมรอเบิ่งอยู่อุบลจ้าลำ อิหยังอะรอเบิ่งอยู่บุญทะลัก บ่ได้เบิ่งจ้อยแม่นอยู่ <laughs> งานเดี๋ยวนี้มันยกเลิกนะครับเดี๋ยวจักหน่อยก็ปลดล็อกแล้วล่ะภาวนาให้ปลดล็อกเร็วๆนะครับ งานหยังลูกหมายถึงอิหยังเนาะงานหยัง แม่ไปเบิ่งอยู่นาดูนได้ถ่ายรูปนำลูกอยู่เด้อหล่อมากจ้าขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ ซื้อชุดไปใส่ลูกคู่กับน้องหยองนะ <laughs> หนาวจ้า บ่เฒ่าบ่เฒ่าพอดีงามหล่อๆลูกซั่นขอบคุณที่แม่ราตรีครับผมกำลังใจนะครับ ลุงแม่น่ารักจ้าจากภูเก็ตคิดฮอดว่าซั่นโอ้พี่น้องทางภูเก็ตเป็นจั่งใดน้อครับผม เขา เงียบบ่ทางภูเก็ตครับลูกค้าหลายบ่น้อ โอ๊ยขอบคุณนะครับกดหัวใจรัวๆเลย สวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งอะ โอเคส่ำนี้ก่อนพอหอมปากหอมคอเข้ามาไลฟ์นี้ สิมาบอกพี่น้องว่าขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อทุกความถามไถ่ห่วงใยถามข่าวถามคราวกันอยากติดตามเมนในทางไหนก็สิบอกว่า ในเพจนี้นะครับมีเพจนี้นะครับแมนจักรพันธ์แล้วก็เฟซส่วนตัวกับแมนจักรพันธ์แต่ว่าต่อไปก็สิมาพยายาม ไลฟ์ในเพจนี้ล่ะให้บ่อยที่สุดนะครับพี่น้องจั่งสิบ่ห่างหายเนาะสิได้คิดฮอดว่าแม่นเฮ็ดหยังมื้อแต่ละมื้อนะ FC ติดแต่ไม่ได้ตะแอบชื่นชมสปิริตว่า งานใหญ่งานเล็กงานได้ตังงานการกุศลน้องไม่เคยลา เป็นทุกงานเป็นกำลังใจให้นะครับกินแต่ปลาร้าแมนโอ๊ยขอบคุณหลายๆครับป๊าดข้อยเห็นคอมเมนต์แต่ว่าคอมเมนต์นี่ข้อยคือดีใจแท้ ติดตามโอ๊ยขอบคุณหลายๆครับชื่นชมอ่านอีกรอบก่อนติดตามแต่ไม่ได้ตามแอบชื่นชมสปิริตไม่ว่าจะเป็นงานไหน งานใหญ่งานเล็ก งานได้ตังค์งานการกุศลน้องไม่เคยลา เห็นทุกงานเป็นกำลังใจให้ครับโอ๊ยครับขอบคุณหลายๆครับ โรงงานพี่ มีแต่คนอีสานแล้วก็เป็น FC ของน้องแมน เกือบครึ่งโรงงานเลยจ้ะมักหลายพาลงมาเล่นที่กรุงเทพเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆที่โรงงานไปโอ๊ยขอบคุณหลายๆครับข้อยเห็นโพสต์นี้ข้อยก็มีความสุขอีกแล้วเอ้า คือดีใจแท้ น้องแมนอ่านอีกรอบก่อนน้องแมน พี่มีคนโอ๊ยโรงงานพี่มีแต่คนอีสานแล้วก็เป็น FC ของน้องแมนเกือบครึ่งโรงงานเลยจ้ะ มักหลายพาลงมาเล่นที่กรุงเทพเดี๋ยวไปหาโอ๊ยขอบคุณหลายๆครับโอ๊ยขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่เป็น FC ของแมนจักรพันธ์นะครับ เป็นกำลังใจพี่น้อง ผู้ใช้แรงงานทุกคนพร้อมนะพี่น้องเด้อ ดีใจแรงโอ๊ยเห็น2โพสต์นี้เห็นทุกคอมเมนต์ อ่านเม้นอีกแน่ลูกหาลืมสั่งจับให้อีแม่ <laughs> อีแม่ละตีสั่งประจับครับอีแม่กองแก้วไม่บอกว่าคิดฮอดนะครับผมโอ้ยดีใจดีใจติดตามตลอดจ้า
โอ๊ย
โอ้ยดีใจ ดีใจเห็นพี่น้องติดตามนะครับเห็นพี่น้องพยายามที่แบบว่าเขาหาแม่นได้เขามาถึงนะครับต่อไปอะ สิพยายามไล่ในเพจนี้ให้ บ่อยที่สุดนะครับจังสิว่าเป็นการห่างหายนะพี่น้องเนาะ โอเคนะครับมันเดือกแล้วพี่น้องกันนอนหลับฝันดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจแม่นเด้อกดขึ้นอย่างกด Subscribe ไว้นะพี่น้องเวลาแม่นไล่แม่นอย่างเสด็จเตือนนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ FC ของแมนทุกคนนะครับจงนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมดีใจแห้งดีใจแห้งมาเนี่ย แล้วเจอกันในซีรีส์ระเบียบวาทศิลป์นะครับวันที่22อย่าลืมไปซื้อบัตรนะพี่น้องได้เพจระเบียบวาทศิลป์ครับ